บทประพันธ์ข้างต้น มาจากวรรณคดีเรื่อง ลิลิตตะเลงพ่าย ผลงานของพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส กล่าวถึงดอกสายหยุดที่ถึงช่วงเวลาสายมันก็จะหยุดส่งกลิ่นหอม แต่ตัวพี่เองกลับหยุดเสน่หาหยุดคิดถึงน้องไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวันเวลาไหนก็ยังคิดถึง
ข้อ 3 ลักษณะบังคับโคลงสามสุภาพ โคลงสามสุภาพบทหนึ่งมีสี่วรรค วรรคละห้าคำ ยกเว้นวรรคสุดท้ายซึ่งมีสี่คำ และมีคำสร้อยตอนท้ายอีกสองคำ สัมผัสโคลงสามสุภาพกำหนดให้คำสุดท้ายของวรรคแรกส่งสัมผัสไปยังคำที่สามของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สาม จะได้แผนภูมิดังนี้ ข้อที่สี่ ลักษณะบังคับของโคลงสี่สุภาพ โคลงสี่สุภาพบทหนึ่งมีสี่บาท แต่ละบาทประกอบด้วยสองวรรค คือ วรรคหน้าห้าคำ วรรคหลังสองคำ ยกเว้นบาทที่สี่ที่มีวรรคหลังสี่คำ นอกจากนี้ในบาทที่หนึ่งและบาทที่สามอาจมีสร้อยคำได้อีกบาทละสองคำ โคลงสี่สุภาพบังคับคำเอกเจ็ดคำ คำโทสี่คำ โดยถือรูปวรรณยุกต์เป็นเกณฑ์ และคำเอกอาจใช้คำตายแทนได้ สัมผัสโคลงสี่สุภาพได้แก่ คำสุดท้ายของบาทที่หนึ่งส่งสัมผัสไปยังคำที่ห้าของบาทที่สองและบาทที่สาม คำสุดท้ายของบาทที่สองส่งสัมผัสไปยังคำที่ห้าของบาทที่สี่ ส่วนสัมผัสในของโคลงสี่สุภาพนิยมสัมผัสอักษร จะได้แผนภูมิดังนี้
สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีตรัสว่า พระมหาธรรมราชาไม่เสียแรงมีโอรสล้วน แต่เชี่ยวชาญกล้าหาญในศึกไม่เคยย่อท้อการสงคราม ไม่เคยพักให้พระราชบิดาใช้เลย ต้องห้ามเสียอีก ผิดกับพระองค์ พระให้มหาอุปราชาไปเอาผัสตราภรณ์สตรีมาทรงเสีย พระมหาอุปราชาทรงอับอายและหวาดกลัวพระราชอาญาของพระบิดายิ่งนัก จึงเตรียมจัดทัพหลวงและทัพหัวเมืองต่างๆ เพื่อยกมาตีอยุธยา ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรเตรียมทัพที่จะไปตีกัมพูชา เป็นการแก้แค้นที่ถือโอกาสรุกรานอยุธยาหลายครั้งระหว่างที่อยุธยาติดศึกกับพม่า พอสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบข่าวศึก ก็ทรงถอนกำลังไปสู้รบกับพม่าทันที ทัพหน้ายกล่วงหน้าไปตั้งที่ตำบลหนองสา